เปิดบ้านที่เหนือกระติ๊บชวัลกร ลูกสาวเถ้าแก่เก่า หวานมากไม่ได้คบมา 10 ปี พี่สาวแฟนไม่ชอบ บ้านที่เหนือกระติ๊บชวัลกร ลูกสาวเถ้าแก่เก่าถูกด่ากลางตลาดเพราะชื่อ นักแสดงสาวกระติ๊บได้มาบอกเล่าเรื่องราวความสุขในมุมมองของตัวเอง และยังได้เปิดใจถึงความรักกับแฟนหนุ่มนอกวงการ ปั่นที่คบหาดูใจกันมานานนับ 10 ปี โดยทางด้านสาวกระติ๊บได้เล่าถึงวันแรกที่ได้เจอกัน ที่เรื่องราวยิ่งกว่าฉากในละครเสียอีก ซึ่งบอกว่าบ้านเราสไตล์บุฟเฟ่ดูท่าทางเป็นคนเฮฮาสบายๆสายชิลแบบนี้ อยากรู้ที่บ้านครอบครัวสไตล์ไหน ซึ่งทางด้านสาวกระติ๊บเล่าว่าคำแรกที่เธอรู้จักคือการสอนแบบบุฟเฟ่หมายถึงเรื่องของการกิน ประมาณว่าเท่าไหร่ก็ได้ ได้หมดถ้าสดชื่นอะไรทำนองนั้น เธออธิบายความสงสัยว่าที่บ้านเธอดูแลแบบไม่เข้มงวด สบายๆสอนแบบแมนๆ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ พร้อมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าการเลี้ยงดูของคุณแม่ซึ่งบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ตอนเด็กๆเวลาแม่เห็นเพื่อนไปเที่ยว เขาต้องหนีพ่อแม่ไปเที่ยวกัน ติ๊บรู้สึกว่ามันสนุก แต่แม่ติ๊บเวลาบอกว่าจะไปเที่ยว แม่จะบอกว่ากุญแจอยู่นี่นะ น้ำมันเต็มถัง และก็ให้ตังค์แต่ขอเที่ยงคืนกลับบ้านนะ เราเลยรู้สึกว่าไม่ตื่นเต้น เพราะแม่เราอนุญาต เหมือนกับเธอจะสนิทกับแม่ที่สุด เพราะนั่นคือผู้หญิงเก่งในความคิดของเธอ นอกจากนี้ยังเล่าว่าแม่ทำงานดูแลครอบครัวตั้งแต่ยังเล็ก ซึ่งหากเทียบกับเธอในตอนนี้ แม่นั้นทำงานเก่งกว่า เรียกว่าแม่เนี่ยแหละเป็นไอดอล ในเรื่องการใช้ชีวิต ติ๊บสนิทกับแม่ที่สุด ด้วยบุคลิกของแม่ พอโตขึ้นมาเรารู้สึกว่าแม่เราเท่แม่เราเจ๋ง แม่เป็นผู้หญิงที่เก่งมาก ตอนติ๊บเด็กๆ แม่เปิดร้านอาหารข้ามประเทศที่กัวลาลัมเปอร์ ตอนนั้น6 ขวบ แม่ไปที่นั่นจากคนไม่รู้ภาษาอะไรเลย จนมีรถมีร้านพูดภาษามาลายูได้ ไปที่ไหนเขาจะเรียกกันว่าเถ้าแก่โซ่ แม่เคยไปจุดนั้นด้วยตนเอง รู้สึกว่าเขาเก่ง ส่วนตัวเองนั้นยังไม่เก่ง ยังขยันไม่ได้เท่าเขา